บทสวดจักรพรรดิสู่ความพ้นทุกข์ในปัจจุบันนี้เดี๋ยวนี้ นิพพานะปัจจโยโหตุเธอ ขออาราธนาบารมีธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ บารมีธรรม องค์หลวงปู่ดู่พรหมปัญโย บารมีธรรมพระโพธิสัตว์เจ้า ขอน้อมให้นำส่งพลังแผ่เมตตาให้แก่เทวดาจิตวิญญาณและพลังงานทั้งหลาย ให้มีภพภูมิที่ดีขึ้น ให้มีความสุขด้วยเถิด และขอให้ผู้ที่มาร่วมสวดคาถาจักรพรรดิ คือเหล่ามนุษย์และเทวา ดวงจิตดวงวิญญาณ จงมีแต่ความปรารถนาดี มีแต่ความสงบและมีแต่มิตรไมตรีเป็นกัลยาณมิตรต่อกัน จงหลุดพ้นเถิด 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 นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ น้อมระลึกถึงหลวงปู่ทวดและหลวงปู่ดู่ นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโย นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโย นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโย นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิภูระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิภูระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิภูระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะคะ ณ ที่แห่งนี้นะคะ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ คำขอขมาค่ะ ข้าพเจ้าเห็นโทษและสำนึกในโทษบาปกรรมที่ได้ทำมาแล้ว ซึ่งทำให้ตนเองและผู้อื่นเป็นทุกข์เดือดร้อนมามากแสนมาก หลายภพหลายชาติจนถึงในชาติปัจจุบันนี้ กว่าจะรู้เดียงสาในชาตินี้ก็ผิดศีลผิดธรรมมาไม่ใช่น้อย หากข้าพเจ้าเคยล่วงเกินตำหนิติเตียนต่อพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์ พระพุทธศาสนาบิดามารดาพ่อแม่ครูอาจารย์ ผู้มีพระคุณผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เจ้ากรรมนายเวรหรือผู้หนึ่งผู้ใดด้วยกายวาจาใจ ทั้งที่ตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดี ทั้งที่รู้ตัวก็ดีไม่รู้ตัวก็ดี ข้าพเจ้า บัดนี้สำนึกผิดแล้วจากใจจริงๆ ขอกราบขอขมาต่อทุกท่าน ได้โปรดอดโทษแก่ข้าพเจ้า อย่าได้เป็นโทษบาปเวรกรรมแก่ข้าพเจ้าอีกเลย และในทางกลับกัน ถ้าท่านผู้ใดเคยล่วงเกินแก่ข้าพเจ้า ทางกายวาจาใจ ข้าพเจ้าขอให้อโหสิกรรมให้อภัยทั้งหมด ไม่ขอจองเวรจองกรรมอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนกันอีกต่อไป หยุดเป็นตัวสำเร็จจึงจบที่ใจ บทแผ่เมตตา พุทธังเมตตังจิตตังมะมะพุทธพุทธานุภาเวนะ ธัมมังเมตตังจิตตังมะมะธัมมะธัมมานุภาเวนะ สังฆังเมตตังจิตตังมะมะสังฆะสังฆานุภาเวนะ อัปปมาโนพุทโธ อัปปมาโนธัมโม อัปปมาโนสังโฆ เมตัญจะสัพพโลกัสมิง มานะสัมภาวะเย อปาลิมานัง อุทัง อาโทจะ จิริยันจะ อสามพาทัง อเวลัง อสะปัตตัง ทุกขปัตตาจนิทุกขา พยปัตตาจนิพยา โสกปัตตาจนิโสกา โหตุสัพเพปิปานิโน สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโลก สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจันไร วิวันชัยเย สัพพทานัง สัพพลาภัง ภวันตุเต ลาคันตุ สุลาคันตุ สัพเพสัตตา อเวลา อัพยาปัชชา อนีคา สุขีอัตตานังปริหารันตุ